มาตีความฉากเปิดไปด้วยกันกับความลับที่เหมือนจะเกี่ยวกับมิโอเรเน่และดูเป็นเรื่องใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใน title opening ของเรื่องนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่วงเล่นประเด็นกับช่อง PlayTime base นะครับ ซึ่งชื่อว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะทำอะไรทั้งทีเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันใช่ไหมครับ อย่างงาน title อนิเมะหรือพวกงาน live action ต่างๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มักจะมีนัยยะสำคัญของเรื่องแอบแฝงอยู่ ซึ่งในเรื่องของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury เนี่ยก็มีสิ่งเหล่านั้นน่าสนใจอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาตีความในมุมมองของคนทำมิวสิกวิดีโอนะครับ และผมมานั่งไล่ดูดีๆ เก็บรายละเอียดแล้ว ก็มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าคิดอยู่นะครับ ที่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของซูเล็ตต้านะครับ แต่อาจรวมไปถึงเรื่องของมิโอเรเน่ย้อนพูดถึงชื่อเพลงและเนื้อหาของเพลงกันก่อนนะครับ เพลง Opening ของเรื่องนี้นะครับ มีชื่อว่า The Blessing นะครับ ที่มีความหมายว่าคำอวยพร ก็เหมือนเป็นการสื่อสารว่าฉันมาให้พรเธอนะ จงมีความหวังในการเดินหน้าต่อสู้กับอุปสรรคบนโลกใบนี้ ด้วยเส้นทางที่คุณสามารถเขียนขึ้นได้เอง โดยไม่ต้องอยู่ใต้การบงการของใคร และการที่ได้เป็นบุคคลที่ใครๆก็รัก และเข้าใจในตัวเรา และนี่คือคำอวยพรของฉัน นี่คือความหมายโดยรวมของเพลงนี้นะครับ เรามาดูการเล่าเรื่องของเขาเลยนะครับ เป็นภาพของซูเรต้าที่อยู่ท่ามกลางหมู่ดาวน้อยใหญ่จักรวาลนี้มีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้นะครับ โดยที่เธอก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า สังเกตจากสีหน้าของซูเรต้าว่าไม่ได้ยิ้มสดใสที่พร้อมเผชิญอะไรที่อยู่ข้างหน้า แต่เป็นซูเรต้าที่มีใบหน้าไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรรอเธออยู่บ้าง ภาพกดมือถือที่มีชื่อของมิโอเรเน่และก็ซูเรต้าก็เปรียบเสมือนการอยากส่งคำอวยพรและสื่อสารไปถึงกันและกันระหว่างมิโอเรเน่และซูเรต้านะครับ เพราะจากชื่อเพลงก็คือคำอวยพรนะครับ แล้วเรื่องนี้ทั้งสองคนเนี่ย ต่างคนต่างก็ผลัดกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ให้กำลังใจกับอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อเจอปัญหากัน มิโอเรเน่ที่เดินหันหลังไปแล้ว และเหมือนมีอะไรเรียกให้เธอหันกลับมานะครับ ก็คือตอนที่เธอตัดสินใจหนีออกไปจากที่นี่นะครับ ตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับซูเรต้าและซูเรต้าเป็นคนที่เหมือนมาดึงมาทำให้เธอหันกลับมาอยู่ในที่แห่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ตาของตัวละครซูเรต้าและมิโอเรเน่ที่เห็นคุณค่าของกันและกันนะครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยถูกเชื่อมโดย gundam aerial นะครับ ซึ่งก็มีส่วนที่ทำให้มิโอเรเน่เนี่ยได้เป็นเจ้าสาวของซูเรต้าแผงวงจรของระบบเพอร์เมดที่ตัวเอเรียลนะครับ น่าจะมีความหมายที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังเวทมนต์ เพราะว่าคนที่ใช้กันดั้มได้เนี่ยจะต้องถูกเรียกว่าเป็นแม่มด เพราะมีพลังที่ไม่เหมือนคนธรรมดา หากสถานที่ที่ถูกเปลี่ยนไปก็เปรียบได้เสมือนเวทมนต์ให้กับเรื่องนี้นะครับที่มีความหมายว่าแม่มด ภาพซูเลต้าในห้องนักบินก็คือการบอกว่ากันดั้มภาคนี้ตัวเอกเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่แบบที่เป็นผู้ชายที่ผ่านมานะ ภาพของซูเลต้าที่ได้มายังสถานที่ใหม่ที่เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของเธอที่ว่าเธอไม่เคยพบเห็นสิ่งเหล่านี้ และก็มีความฝันมี list หลายๆอย่างที่เธอตั้งใจจะมาทำที่นี่ ด้วยความบริสุทธิ์ใจและใสซื่อของเธอ ภาพของมิโอเรเน่เธออยู่ในสถานที่ที่ดูสวยงามดูดีนะครับแสงสว่างที่มันส่องมานิดๆหน่อยๆมาไม่ทั่วถึงนะครับเหมือนกับว่ามิโอเรเน่เนี่ยอยู่ในความเดียวดายเธอคิดว่าไม่มีใครเข้าใจเธอเลยนะครับก็เปรียบเสมือนแสงสว่างที่มันส่องมานิดๆหน่อยๆมาไม่ทั่วถึงนะครับภาพของซูเลต้าที่กำลังเดินเข้ามาคนเดียวนะครับแล้วก็มี นิกะกับจูจู เรียกอยู่ข้างหลังที่ต่อมาเนี่ยนิกะเหมือนพยายามตีสนิทกับตัวซูเลต้าคุยกันดีนะครับในขณะที่จูจูเนี่ยยังมีความสงสัยในตัวซูเลต้าอยู่ภาพที่คุยกันไปสักพักเนี่ยเหมือนซูเลต้าเนี่ยได้แสดงความจริงใจความใส่ซื่อของเธอออกมาเนี่ยทำให้จูจูเนี่ยยอมรับในตัวเธอได้นะครับภาพสะท้อนของผู้หญิงที่ใส่ซื่ออย่างซูเลต้าเนี่ยนะครับที่ได้พบกับมิโอเรเน่ทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนเงาสะท้อนซึ่งกันและกันเพราะสิ่งที่สองคนไม่มีในตอนแรกก็คือเพื่อนที่จริงใจ และก็เข้าใจในตัวเธออย่างจริงจังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะไปมองถึงตัวนิกะนิกะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็ อาจจะยังมีเอ๊ะอยู่ในตัวของนิกะอยู่บ้างนะครับกลุ่มพวกชาวเออร์เทียนนะครับที่เดินไปในทางมุมมุมหนึ่งนะครับซูริต้าเนี่ยก็ยังงงๆต้องเรียนรู้กับสถานที่แห่งนี้อยู่แล้วเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเออร์เทียนเนี่ยก็หันมาเรียกซูริต้าก็เหมือนเป็นการชวนให้ซูริต้าเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเออร์เทียนได้ในฉากนี้นะครับจะเป็นตรงที่เนื้อเพลงจะพูดถึงว่ามองไปในอนาคตเป็นภาพที่ซูริต้าเนี่ยเหมือนเสียงไทยเหมือนทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ดิลิเก้เนี่ยที่มาดูอยู่เนี่ยตกใจอันนี้ก็ตีความหมายได้หลายอย่างว่าดิลิเก้ได้เจอสิ่งที่ต้องตกใจของตัวเองจากในตอนที่9หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องของซูเลต้าที่ทำให้น่าตกใจกว่านั้นนะครับ ภาพของมิโอเรเน่ที่อยู่กับความเหงาเหงาเดียวดายนะครับแล้วก็ถูกเรียกโดยซูเลต้าแล้วเธอก็จับมือวิ่งไปด้วยกันเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยที่พร้อมเดินไปด้วยกันบนหนทางข้างหน้าที่พร้อมเชื่อใจกันและก็พร้อมช่วยเหลือกันอย่างบริสุทธิ์ใจ เอเรียลที่บินผ่านเข้ามาในชีวิตของมิโอเรเน่และได้มีส่วนทำให้เรื่องของเธอกับตัวละครชายต่างๆที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันถูกเปิดขึ้นทีละคนทีละคนอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับระบบอวัยวะเทียมที่มีการพัฒนามาจากเทคโนโลยีกันหรือที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีกันฟอร์แมตซึ่งจริงๆภาพนี้เราก็เคยเห็นในตอน prologue แล้วนะครับพอมาอยู่ใน title แล้วมาอยู่ในจังหวะตรงนี้มันเหมือนเป็นในหรือเปล่าว่าข้างในอวัยวะต่างๆของซูเลต้าเนี่ยเป็นระบบกันฟอร์แมตด้วยหรือเปล่านี่อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาพต่อจากตรงนี้มันเป็นภาพของเอริที่นั่งอยู่บนไหล่ของเอเรียลด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่ามันมีข้อที่น่าสงสัยระหว่างเอริเอเรียลแล้วก็ซูเลต้ากันต่อไปภาพของแม่ซูเลต้าที่ไม่เห็นเต็มหน้านะครับแต่รอยยิ้มเนี่ยมีความที่ดูเป็นคนใจดีนะครับแล้วก็มีความลับที่ซ่อนอยู่มองเห็นไม่เต็มหน้าเหมือนซ่อนอะไรอยู่บางอย่างแล้วก็ในเนื้อเพลงตรงนี้นะครับมีความหมายว่าการได้เติบโตบนดาวดวงนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีการบอกว่าเอริเนี่ยเกิดที่ไหนในตอนแรกทุกคนเหมือนน่าจะเข้าใจว่าเอริเนี่ยน่าจะเกิดที่สถานีอวกาศที่ทำการทดลองนั้นอยู่เพราะตอนแรกก็ไม่ได้นามสกุลเมอร์คิวรีนะครับ แต่ในเนื้อเพลงท่อนนี้บอกว่าการได้เกิดบนดาวดวงนี้ หรือว่าซูเลตต้าเนี่ยเกิดบนดาวพุธจริงๆ โดยที่อาจจะเกิดมาแทนที่เอริหรือเปล่า น่าสนใจ เพราะภาพต่อมาเนี่ยดันเป็นมือแม่จับกับลูกน้อยเนี่ยเดินเข้าหาแสงนะครับ เหมือนพาลูกไปยังที่ที่มันเป็นแสงสว่างอะไรบางอย่างนะครับ แถมภาพต่อมาดันเป็นภาพของหน้าของเอเรียลนะครับ แล้วก็การโชว์สเกลพลังที่ไม่เหมือน mobile suit ทั่วไป เหมือนมันมีเวทมนต์แล้วก็มีพลังที่มันพิเศษมากกว่า mobile suit ธรรมดาที่บังคับด้วยมือ ซึ่งหลายๆคนก็สันนิษฐานว่ามันจะมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับลูกสาวที่ชื่อเอริด้วยหรือเปล่า กลุ่มตัวละครที่เหมือนเป็นฝ่ายตรงข้ามกับซูเลตต้าและก็มิโอเรเน่เนี่ย เนื้อเพลงตรงนี้นะครับก็จะมีความหมายว่าเพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยได้เป็นที่รัก น่าจะหมายถึงการกระทำต่างๆของซูเลตต้าเนี่ยที่จะเปลี่ยนให้คนเหล่านี้ได้มามองในตัวของซูเลตต้าและก็มิโอเรเน่ใหม่ และเข้าใจตัวของพวกเธอทั้งสองมากขึ้น ภาพของท่านประธานเดลิงนะกับ mobile suit ในเงามืดที่มีลักษณะคล้ายกันดั้ม ที่ดูแล้วในอนาคตเนี่ยน่าจะมีผลกับเรื่องอยู่แล้วล่ะ แต่มันเหมือนมีไฮไลท์แสงสีเขียวที่ดวงตาเนี่ยมันจะเป็นแสงของดวงตา mobile suit ทางฝั่งตระกูลเมอร์คิวรีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปดูของเทคโนโลยีของการ format ของฝั่งอื่น อย่างเช่นของตัวฟาแลกเนี่ยก็จะเป็นตาสีแดงนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมีภาพของท่านประธานอยู่ตรงกลางอย่างนี้ด้วยเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ท่านประธานเนี่ยเกลียดและต่อต้านเทคโนโลยีการ format มากนะครับ หรือเทคโนโลยีกันเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่ของมิโอเรเน่เสียชีวิตไป ซึ่งตัวประธานเลยเกลียดระบบนี้มากนะครับ อันนี้ไม่แน่นะครับ จะมีปมอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยฟังต่อไปเรื่อยๆนะครับและภาพต่อมาเนี่ยดัน dissolve นะครับ ดัน dissolve ไปเชื่อมกับแม่ของซูเลต้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดนะครับ และต่อมาก็เป็นภาพของซูเลต้ากับเอเรียลนะครับ ที่อยู่ตรงแสงสว่างที่อยู่ข้างหน้าของ มิโอเรเน่นะครับ แต่นะครับ ภาพนี้จะเห็นว่า มิโอเรเน่เนี่ยดันหันหน้ากลับไปอีกทางนะครับ หรือนี่อาจจะเชื่อมกับการเสียชีวิตของแม่ของมิโอเรเน่ที่บอกไปนะครับ ในเนื้อร้องของท่อนนี้เขาบอกไว้ว่าขอมอบคำอวยพรเนี่ยจากใจแด่เธอนะครับ ซึ่งมันก็คือซูเลต้ากับเอเรียลเนี่ยกำลังบอกมิโอเรเน่แต่มิโอเรเน่หันหน้าไปอีกทางหนึ่งอันนี้ก็น่าคิดนะครับ มันจะมีปมเรื่องพวกนี้อยู่หรือเปล่า และภาพมือกดปุ่มปิด การรับชมนะครับ แล้วก็มาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่อยู่ในกระจกเงาลางๆนะครับ ซึ่งภาพนั้นก็คือภาพของน้องเอริที่เหมือนมองเรื่องเหล่านี้อยู่มองผ่านสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยโดยเอริแล้วก็เอริเนี่ยเหมือนเป็นแค่เงาสะท้อนบางๆที่อยู่ในกระจกในสถานที่ที่หนึ่ง ถ้าจะเล่นลูกเล่นเนี้ยอาจจะเป็นซูเลต้ากดปุ่มปิดแล้วเห็นหน้าซูเลต้าตอนโตก็น่าจะดีกว่า แต่ทำไมถึงกดปุ่มปิดแล้วเป็นหน้าของเอริอันนี้ก็น่าคิดนะครับ หรือเอริคือเอเรียลอย่างที่หลายๆคนคิดหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของเอริเนี่ยมีน้อยมากมีแค่ prologue ตอนเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นซูเลต้าหมดเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ การตีความในสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นการตีความในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ หากผิดพลาดประการใดไปเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และใครมีข้อมูลที่ แตกต่างจากผมอยากแชร์กันมาเนี่ยก็ มาแชร์มาคุยกันได้นะครับและในคลิปต่างๆที่ผมได้ทำมาทั้งหมดท่านที่ได้รับชมไปแล้วเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำติชมบอกได้นะครับเผื่อที่ผมจะได้ไปปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ